你去哪里คุณไปที่ไหน คำศัพท์ที่เกี่ยวข้องในบทเรียน ตี้อีคำที่หนึ่งถงเฉวยแปลว่าเพื่อนนักเรียน ตี้อ้อคำที่สอง ป้าป่ะ แปลว่าคุณพ่อ ตี้ซานคำที่สาม มาม่ะ คุณแม่ ตี้ซื่อคำที่สี่ ชูเตี้ยน ร้านขายหนังสือ ตี้อู่คำที่ห้า เสเซี่ยว โรงเรียน ตี้เลี่ยวคำที่หก ชีเยาเยา เซเว่นอีเลฟเว่น 课文บทเรียน ต่อมาเรามาเรียนบทเรียนในสถานการณ์ที่หนึ่งกันนะคะ
他是谁เขาคือใคร 他是我同学เขาคือเพื่อนนักเรียนของฉัน
การตอบนะคะ เราจะพูดว่า他是我แล้วก็จะตามด้วยคำศัพท์นั้นๆนะคะ ถ้านักเรียนอยากบอกว่าเขาคือคุณครูของฉัน ก็จะพูดว่า他是我老师นะคะ เขาคือคุณครูของฉัน ต่อมานะคะจะเป็นการหุยตาเว่นถี ก็คือการตอบคำถาม ในรูปที่คุณครูให้ให้มานะคะ เป็นรูปผู้ชาย ก็คือรูปคุณพ่อนะคะอ่าคุณครูถามว่า他是谁เขาคือใคร ในรูปเขาคือใครคะ เขาคือคุณพ่อ เราลองมาตอบเป็นภาษาจีนกันดูนะคะ อ่านักเรียนตอบได้ไหม เราลองไปดูเฉลยพร้อมกันเลยนะคะ
เฉลย 他是我爸爸。
他是谁
他是我妈妈。
ต่อมาจะเป็นบทเรียนในสถานการณ์ที่สองนะคะ
你去哪里？คุณไปที่ไหน我去书店。ฉันไปร้านขายหนังสือ
ต่อมาจะเป็นการตอบนะคะ การตอบเราจะพูดว่า我去แล้วก็ตามด้วยสถานที่ อย่างเช่น ถ้านักเรียนอยากตอบว่าฉันไปโรงเรียน นักเรียนก็พูดว่า我去学校ต่อมานะคะ เรามาตอบคำถามในสถานการณ์ที่สองนะคะ อ่า คุณครูถามว่า你去哪里คุณไปที่ไหน ในรูปคือรูปเซเว่นใช่ไหมคะอ่ะลองไปตอบกันดูนะคะ จะตอบว่ายังไง
เฉลย我去七幺幺。
你去哪里？
我去学校。